อ่ะทีนี้มาดูไวยากรณ์นะครับ ไวยากรณ์แรกก็คือคำกริยาหรือคำคุณศัพท์ 아요 어요 해요 นะครับ ไวยากรณ์นี้นะครับใช้ตามหลังคำกริยาหรือคำคุณศัพท์นะครับ โดยต้องผ่านการผ่านรูป เพื่อบอกเล่าการกระทำหรือสภาพต่างๆนะครับ ประมาณว่าครับค่ะประมาณนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่น 저는 카페에 있어요 นะครับ แปลว่าผมอยู่ร้านกาแฟครับ อย่างนี้นะครับ งั้น 아요, 어요, 해요 เนี่ยสามคำนี้แตกต่างกันยังไง มาดูกันเลยนะครับ 아요 เนี่ยนะครับคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์ก็ได้นะครับคำกริยานั้นที่ลงท้ายด้วยสระอาหรือสระโอ จะถูกตามด้วยอาโยนะครับ ส่วนโอโยเนี่ยนะครับคำกริยาที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยสระอาหรือสระโอ จะถูกตามด้วยโอโยนะครับ สุดท้ายนะครับเฮโยเนี่ยนะครับคำกริยาหรือคำคุณศัพท์ก็ได้นะครับคำกริยาที่ลงท้ายด้วยฮาดะจะถูกตามด้วยเฮโยนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ อูดาเนี่ยนะครับ อูดา ก่อนอื่นตัดดาออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ อูเนี่ย ลงท้ายด้วยสระโอใช่ไหมครับ ก็ ใส่อาโยเข้าไปนะครับงั้นก็ต้องผ่านเป็นอูอาโยใช่ไหมครับ แต่ว่าสระโอกับสระอาเนี่ยเข้ารวมกันได้ครับ ก็เลยพูดให้สั้นว่า วาโยนะครับ ต่อไปครับบกตะบกตะก็เหมือนกันนะครับ ตัดดาวออกไปก่อน ที่เหลือก็คือบอกใช่ไหมครับ ดูสระกันนะครับ บอกเนี่ยลงท้ายด้วยสระอใช่ไหมครับ ซึ่งไม่ใช่สระอาหรือว่าสระโอนะครับ ก็ใส่คำว่าออยู่ลงไปนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นยังไงครับบอกออยู่นะครับ ผ่านเป็นมกอยู่นะครับ กินนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ공부하다แปลว่าเรียนหนังสือใช่ไหมครับ공부하다เนี่ยลงท้ายด้วย하다ใช่ไหมครับ ก็ผ่านเป็น해요นะครับ공부해요อย่างนี้นะครับ โอเคมาฝึกหัดด้วยกันนะครับคำแรกนะครับคาดาคาดาผ่านเป็นยังไงครับคาดาตัดตาออกก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็คาดาเนี่ยลงท้ายด้วยสระอาใช่ไหมครับ ก็ ใส่อาโยลงไปใช่ไหมครับ ก็คาอาโยนะครับ แต่ว่า คากับอาเนี่ยสระซ้ำซ้อนกันใช่ไหมครับ ก็ต้องพูดให้สั้นนะครับว่าคาโยอย่างนี้ ชาดาก็เหมือนกันใช่ไหมครับ ชาดาก็ตัดตาออกไปก่อน แล้วก็ คำ ลงท้ายด้วยสระอาใช่ไหมครับก็ใส่คำว่าอาโยลงไปครับชาอาโยไม่ได้เพราะว่าสระซ้ำซ้อนกันก็เลยพูดว่า ชาโยนะครับ ต่อไปนะครับอิกตะอิกตะใช่ไหมครับก็ตัดตาออกไปก่อนเหมือนกันนะครับแต่ว่าอีกเนี่ยลงท้ายด้วยสระอีใช่ไหมครับซึ่งไม่ใช่สระอาหรือว่าสระโอนะครับก็ ใส่คำว่าอโยลงไปครับ ก็อ่านว่ายังไงครับอิลกอโยนะครับอ่านว่าอิล คอโย ถ้ามีตัวสะกด2ตัวอย่างนี้นะครับก็ ตัวสะกดที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็ต้องโยงเสียงอย่างนี้นะครับอิลกอโยอ่านว่าอิลกอโยนะครับ